สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะฮานอยสูตรของแอดนะคะ มีฮานอยสูตรแอดแล้วก็สูตรหลานนะคะ ช่องของแอดนะคะ ทุกคนก็มาแล้วค่ะ มาแล้วมาไวนะคะ จะวันหยุดนะคะ มาดูกันเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวรัฐบาลไทย FC วุ่นเนาะ อย่าลืมมาลุ้นเลขธูปกันนะคะ ทุกคน เดี๋ยวแอดจุดธูปให้แต่เช้าเลยเนาะ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ มาดูเลยแนวทางฮานอยของเรานะคะ งวดประจำวันที่ 16 นะคะ มีใครไปไหมเนาะฮานอยนะคะ ทุกคนนะคะ นี่เนาะฮานอยนะคะ เด่นนะคะ 678 ค่ะ ว้า ปังมากๆเลยนะคะ ทุกคนรอดปลอดภัยกันไปดีใจด้วยนะคะ กับ FC ที่ได้นะคะ โดยเฉพาะของเจ้าแม่เนาะ นี่ 62 นะคะ มันไปออกลาวพัฒนาอีกแล้วนะคะ นี่ 62 เนาะ แอดมีมือมาใหม่นะคะ ทุกคนมาดูแอดเจาะเข้านะคะ แอดเจาะเข้านะคะ 62 ปกตินะคะ 62 หรือ 92 92 นะคะ ปกติมันกลับหัว 69 เนาะ พิเศษ 1771 นะคะ 82 VIP โอ้เจาะเข้าเกือบทุกหน่วยเลยนะคะ นี่ 67 79 นี่กาชาดนะคะ 13 นี่ 13 ก็อีกาชาดค่ะ อีกาค่ะ หลักร้อยนะคะ โอ้หลักร้อยฝั่งนี้เข้าหมดเลยนะคะ 5 นะคะ 5 กับ 4 เนาะ หลักร้อยฝั่งทางนี้นะคะ หลักร้อยฝั่งนี้เข้าแต่ 4 นะคะ ทุกคนนะยังดีค่ะยังดีเอาลองดูด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นสูตรของแอดเราก็จะมีนอยแยกให้ด้วยนะคะ มีนอยแยกแล้วก็มีสูตรหลานนะคะ มีสูตรหลานส่วนมาก FC จะชอบสูตรหลานเนาะแม่นบ่ กินขนมหวาน นี่นะคะ ทุกคนก็ตามนี้เลยนะคะ ตารางเนาะ177 177เนี่ยรู้สึกว่ามันออกบ่อยจังเลยนะคะ เหมือนเคยเห็นมันเพิ่งจะออกไปนะคะ 177771อะไรสักอย่างเนี่ย ออกบ่อยๆนะคะ เอามาดูกันเลยนะคะ หน้าต่อไปของแอดเนาะทุกคนเนาะจะมีสูตรแอดแล้วก็มีสูตรหลานนะคะ เอาแอดมีมือแล้วเด้ โอ้ยแอดมีมือให้เปิดแล้วนะคะ ทุกคนคือเปิดยากเลยล่ะ โอ้ยเปิดบ่ได้ค่ะ มือเป็นง่อยแล้ว เป็นไงมั่งเนาะรวยลาวพัฒนากันไหมนะคะ ทุกคนนี่เนาะวันเสาร์นะคะ วันเสาร์ซึ่งเป็นวันที่ 16 นะคะ จะรวย 12 ล้านกันนะคะ ทุกคนนี่เนาะ789 นะคะ เด่น 789 นะคะ 76 77 นะคะ 78 86 89 88 นะคะ 69 79 99 66 นะคะ หวยเบิ้ลหวยหามนะคะแอดจับได้เบิ้ลได้หามแอดให้กันเบิ้ลกันหามทันทีนะคะ เม็ดเดียวให้ไปที่ 1619 นะคะ กัน 0609 นะคะ แล้วก็ 27 ค่ะ 7961 นะคะ 802 นะคะ 789 786 นะคะ 689 679 นะคะ 778 แล้วก็ 690 นะคะ ทุกคนนี่ 169 นะ แล้วก็ 779 ค่ะทุกคนนะคะ นอยกิจนะคะ ให้ไปที่ 45 นอยพิเศษ 56 นอยปกติ 17 นอย VIP 34 นะคะ นอยกาชาด 03 นอยสามัคคีนะคะ 89 นะคะ นอยพัฒนา 01 นะคะ หลักร้อยของเรานะคะ แอดให้ไปที่ 012 นะคะ ฮานงฮานอยแอดก็มีหลักร้อยให้นะคะ สำหรับ FC ที่มาติดตามก็อย่าลืมดูเด้อ เผื่อวันดีคืนดีนะคะ จับได้นะคะ จับได้เผื่อฟลุกนะคะ ทุกคนเนาะ เผื่อฟลุกเผื่อจับได้ค่ะ ฟื้นกันแล้วบ่เนาะจ้าแม่ เอา เฮาสิไปลาวพัฒนา เอ้ย รัฐบาลไทยต่อแล้วนะคะ เดี๋ยว 4 โมงครึ่งนะคะ มาเจอกันนะคะ ผู้ใดสิได้เฮ ผู้ใดสิได้กรี๊ดเนาะ ช่วงนี้ตำหยังก็บ่แซ่บว่าซั่น FC ว่า หวยบ่เป็นหยัง เดี๋ยวไปผสมปลาร้าใหม่ก่อน ตำลาวก็บ่ค่อยแซ่บปานใดติ สู้ๆ นะคะ ดีใจด้วยนะคะ หลายๆ ท่านก็เฮงค่ะ หลายๆ ท่านก็จับได้ก็เฮงนะคะ หลายๆ ท่านก็ปังเนาะ หลายๆ ท่านก็พังเหมือนแอดนะคะ ยากอยู่ตั้งแต่อันนั้นอันนี้แถวๆ นั่นแหละค่ะ จะมาตัวไหนเนาะ ไปกันต่อเลยนะคะ กับสูตรของหลานนะคะ ทีนี้นะคะ สูตรของหลานจึ้งมากเลยนะคะ เจาะเข้าตัวเน้นทั้งนั้นเลยนะคะ เจาะเข้าเน้นๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ 92 ปกติเนาะ 62 นอยกิจ กิจอีกผลนะคะ กิจอีกผล แอดได้เขียนแล้ว แอดก็เลยเขียนไปนะคะ ทุกคนเนาะ ทำไมมันถึงมีสองผลก็ไม่รู้นะคะ ทุกคน ปวดหัวนะคะ ปวดหัวค่ะ เอกชนกับเอกชนนะคะ ออกไม่เหมือนกันนะคะ เนี่ย กิจอีกผลนี่ให้ไปที่ 98 เนาะ 98 นะคะ ทุกคนเนาะ กิจอีกผลเนาะ VIP 28 นะคะ เต็มๆ เลย 28 82 โอ้ เข้าเน้นๆ สองหน่วยเลยนะคะ ดีใจด้วยกับ FC นะคะ 62 นี่เด้ แอดว่าอยู่ มันไป <laughs> มันออกจริงๆ นะคะ ออกตามลาวพัฒนาเลย มันไปออกลาวพัฒนาจริงๆ นะคะ ห่วย แล้วแสดงว่าอันนั้นมันจะไม่ไปรัฐบาลไทยบ่ค่ะ ไอ้ของวันที่ 16 อะ มันจะไม่ไปรัฐบาลไทยบ่ทุน เอาแคปก่อนนะคะ มาดูกันต่อเลยนะคะ ทุกคน มาดูกันต่อเลยเนาะ อุ้ย เวลาช่วงไหนเข้านี่หวยก็ปังๆ นะคะ เวลาไหนพัง แต่ว่าสูตรหลานน่ะวินดีนะคะ FC วินน่ะได้บ่อยค่ะ วินเอานะคะ วินบนวินล่าง วินสองตัวสามตัวก็วินกันเบิ่ง ลองสังเกตดูก่อนเด้อ ท่านที่จะลงสนามนะคะ ตัวเจาะมันเจาะยากค่ะ ตัววินนี่ไปได้ดีได้ โดยเฉพาะสองตัวบนล่างนะคะ ทุกคนนะคะ มาดูนะคะ 3 เม็ดเดียวนะคะ ให้ไปที่ 3 เม็ดเดียว 703 นะคะ เด่น 703 เนาะ ฟันที่ 3 เม็ดเดียวเลยนะคะ 03 73 70 32 นะคะ ตัวเจาะตัวเน้นอยู่ที่ 03 73 นะคะ ชุด 3 ตัวอยู่ที่ 703 739 702 แล้วก็ 325 นะคะ ชุดวินนะคะ 237 นะคะ 6905 นะคะ 3639 3639 0206 นะคะ 736 396 นะคะ 602 แล้วก็ 063 นะคะทุกคน 09 เนาะ 092 นะคะ ตัวแถมนะคะ 76 769 79 795 นะคะทุกคน 72 725 เอาไปปังกันนะคะ จะมีตัวไหนนะคะ มันไปลาว เอ้ย เป็นรัฐบาลไทยไหมเนี่ย 739 เนี่ยแม่ <laughs> จะมีตัวไหนไหมเนาะ ไปรัฐบาลไทยนะคะ คือเป็นตาถืกกินแท้เนาะ ว่าติ โอ้ย แอดว่าต้องมีศูนย์นี่ แอดเดาเอา แอดเป็นอัจฉริยะ หรือจะเบิ้ลบ่คะ เอาไม่แน่เด้อเนาะ มีโอกาสเป็นไปได้หมดทุกตัวค่ะ เอาแคปเอาเลยนะคะ ของหลานนะคะทุกคน เที่ยงคืนตี 1 ก็ข่อยยังนั่งกินขนมเซยอยู่ แนวทางของหลาน แนวทางของแอดเด้อ ชอบแนวทางของใครก็จัดไป นางฟันสามเม็ดเดียวก็อาจจะเข้านอยสองนอยนะคะ ก็ลองสังเกตดูก่อนเด้อ ท่านที่เพิ่งเข้ามานะคะ รับชมรับฟัง มีของแอดแล้วก็สูตรหลาน สูตรหลานนะคะ ช่วงไหนมาเร็วก็แอดก็พยายามจะอัดคลิปให้มันได้คลิปเดียวกันกับแอดเลยนะคะ เพราะแอดก็เมื่อยอัดหลายคลิปคือกันค่ะ แรกๆก็ขยันอยู่ หลังๆก็ไม่ไหวนะคะ หลังๆก็ไม่ไหวนะคะ เหนื่อย เมื่อยเนาะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า